สวัสดีเจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่เพจคนเฒ่าเมาท์มอยกับป้าแตงแถมแล้วนะเจ้า วันนี้ป้าแตงจะมาเล่าเรื่องเศร้าของละอ่อนคนนึ่ง ตี้เขียนเรียงความเถิงคุณครูนะเจ้า เรื่องมันเกิดขึ้นตี้โรงเรียนแห่งนึ่ง อำเภอหางดง จังหวัดเจียงใหม่ ครูบอกหื้อละอ่อนเขียนเรียงความ เพราะว่านักเรียนใก้จะจบ ป.6 แล้ว มีน้องคนนึ่งเขียนเรียงความหื้อครู ตี้ครูอ่านแล้วก็ตกใจ๋ น้องเขียนว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง จุดจุดจุด อยู่ชั้น ป.6 ใกล้จะจบแล้ว หนูโตแล้ว กำลังจะขึ้น ม.1 แล้วค่ะ ทุกวันนี้ตั้งแต่เด็ก แม่เลี้ยงตบหน้าและตีหนูค่ะ ด่าหนูสารพัด หนูก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกค่ะ หนูเข้าใจมาตลอด จนมีช่วงหนึ่งหนูกับครอบครัวไม่มีเงินสักบาทเลย หนูก็เลยไปขอของทำบุญที่เจ้าอาวาสวัดดอกแก้ว หนูก็ไม่ได้เอะใจอะไร เขาก็พูดว่า ถ้าไม่มีเงินจริงๆ บอกพ่อให้มาถวายเป็นลูกก็ได้นะ ทุกวันนี้หนูก็ยังเป็นลูกเจ้าอาวาสอยู่ค่ะ ช่วงแรก หนูก็ไม่ได้สงสัยหรือกลัวเจ้าอาวาสหรอกค่ะ จนช่วงที่ผ่านมานี้เจ้าอาวาสเริ่มมีพฤติกรรมที่ล่วงเกินหนู เขาทั้งหอมแก้ม ซุกคอ จุ๊บเหม่ง จุ๊บแก้ม ลูบหัว ลูบแขน ลูบขา คอยพูดเสียงสองกับหนู บอกรักหนูและบังคับให้หนูบอกรักเขา ที่ผ่านมานี้เขาก็เริ่มชวนหนูไปนอนวัดด้วย หนูกลัวมากจริงๆ ค่ะ เวลาหนูไปไหนเขาก็ชอบโทรตาม โทรทุกเวลาเช้ากลางวันเย็น เป็นช่วงเวลาที่หนูอึดอัดมากๆ เรื่องที่เขาล่วงเกินหนูแม่รู้ทุกอย่าง แต่แม่ไม่พูด ไม่ปกป้อง เพราะเขาให้เงินหนูและเลี้ยงดูครอบครัว ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนูกลับมาร้องไห้เกือบทุกวัน ไม่กล้าพูดกับครอบครัวในช่วงนั้น มันแย่จริงๆ ค่ะ มาโรงเรียนก็โดนบูลลี่เกือบทั้งวัน ที่หนูโดนบูลลี่เรื่องที่หนูเป็นลูกครึ่ง แต่พูดไม่ได้ ตกอับยากจน พอเลิกเรียนหนูก็ต้องไปวัด ไปเอาเงิน หรือไปให้เขาทำพฤติกรรมล่วงเกินใส่หนูนั่นแหละค่ะ ซึ่งหนูต้องไปทุกวัน หนูกลัวมากๆ เลย พฤติกรรมของเขาทุกวันนี้มันทุเรศในสายตาหนูมากๆ เขาทำแบบนี้ตลอด ทั้งที่เขาไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวหนูเลยสักอย่าง แม้แต่จับมือเขาก็ไม่ควร แม่เลี้ยงหนูรู้ทุกอย่างที่เจ้าอาวาสทำกับหนู แต่แม่ไม่ว่าอะไร วันหนึ่งหนูเปิดอกเล่าให้แม่ฟัง แม่ว่ากลัวอะไรแค่นี้เอง แม่ไม่เข้าใจความรู้สึกของหนู หนูไม่อยากจะคิดเลยว่าแม่จะทำอย่างนี้ แต่พอหนูเล่าให้ครูฟัง ครูเข้าใจหนู เขาช่วยหนูทุกอย่างเลยค่ะ หนูอยากจะขอให้หนูไปอยู่กับน้า แต่หนูก็ห่วงพ่อและแม่เลี้ยง เพราะถ้าหนูไปแล้ว แม่เลี้ยงจะอยู่กับใคร แต่หนูก็อยากออกจากตรงนั้น ไม่อยากไปวัด ไม่ต้องการเห็นหน้าเจ้าอาวาส โอ้ยลูกแม่ ละอ่อนมันยังมีกำกึ๊ดเนาะ ยังกึ๊ดห่วงแม่เลี้ยงห่วงป้อ เมื่อครูได้อ่านเรียงความของละอ่อนก็ถามไปถึงหลักฐานอันอื่น ละอ่อนก็เลยเอาหลักฐานในแชทหรือข้อความในไลน์อ่ะเจ้า ต่างพระก็ส่งข้อความมาว่า ห้ามแอดอู้ไผเน้อ รุ่นน้องก็บ่ได้ป้อหวง เจ้าอาวาสฮ้องตั๋วเก่าเป็นป้อเนาะ เพื่ออนาคตของลูกเอง น้องก็ตอบเจ้า เจ้า แล้วก็มีข้อความเกี่ยวพาราสีมากมาย เช่น ป้อฮักน้องที่สุดในโลก น้องก็ตอบแค่เจ้า เจ้า วันตี้ 23 มีนาคม 2566 เปิ้นก็นำก๋ำลังเจ้าหน้าตี้ตำรวจชุดสืบสวนเนาะ พร้อมด้วยหมายศาลจังหวัดเจียงใหม่ บุกเข้าจับเจ้าอาวาสแห่งนึ่งในตำบลขุนคง อำเภอหางดง จังหวัดเจียงใหม่ ต๋ามหมายจับของศาลจังหวัดเจียงใหม่ ในความผิดฐานกระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกิน 15 จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญพระดังกล่าว เข้าไปพบรองคณะตำบลหางดงเพื่อทำก๋านสึก แต่ผู้ต้องหาบ่ยินยอมกล่าวคำลาสิกขา เจ้าหน้าที่ก็เลยหื้อเปลี่ยนเป๋นชุดขาว จากนั้นจึงควบคุมตั๋วมาสอบสวนตี้ สภ.หางดง จังหวัดเจียงใหม่ ทั้งนี้ก่อนก๋านจับกุมดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ก๋านร้องทุกข์จากคุณครู ว่านักเรียนจั๊น ป.6 โรงเรียนแห่งนึ่งในพื้นที่อำเภอหางดง จังหวัดเจียงใหม่ เขียนเรียงความมาเล่าหื้อฟัง นอกจากนี้ยังพบว่าเฟซบุ๊กตี้เจ้าอาวาสใจ๊คุยกับผู้เสียหาย มีก๋านโพสต์และแชร์แต่รูปของละอ่อนแม่ญิงคนนี้ บรรยากาศตี้วัดก็เป๋นไปอย่างเงียบสงบ โดยตี้วัดก็ยังมีก๋านติดป้าย พร้อมกับมีตู้บริจาคเพื่อนำเงินมาสงเคราะห์เด็กยากไร้แหมตวย ต่อมาผู้สื่อข่าวจังหวัดเจียงใหม่ก็ได้ลงพื้นที่ไปปะน้องเอ อายุ 12 ปี ตี้เป๋นผู้เสียหาย น้องก็เล่าว่า หลังจากตี้ป้อกับแม่แยกทางกั๋น ป้อก็ปาน้องเนี่ยมาอยู่กับแม่เลี้ยงในฐานะตี้ค่อนข้างยากจ๋นมาก แม่เลี้ยงจึงไปฝากไว้กับเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสก็เลยหื้อเป๋นลูกบุญธรรม จากนั้นเจ้าอาวาสก็ได้ส่งเสียก้าเทอมก้าขนมไปโรงเรียน จ๋นกระทั่งช่วงขึ้น ป.6 ก็เริ่มถูกเจ้าอาวาสลวนลาม ทั้งๆ ตี้ยังใส่ผ้าเหลือง และก็ยังมีแชทหาน้องตลอดในลักษณะหึงหวงและบังคับหื้อน้องบอกรักตวย จะใดก็ต๋าม นางจิราพร เชาวประยูร ยามาโมโต้ ตี้เป๋นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเจียงใหม่ หื้อสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวทางโทรศัพท์ว่า จากก๋านสอบสวนเบื้องต้น ผู้ต้องหาหื้อก๋านภาคเศษ จากนี้ทาง พม. และสหวิชาชีพ จะได้เข้ามาดูแลคดีนี้ และส่งนักสังคมสงเคราะห์เข้าไปดูแลสภาพจิตใจ๋เด็ก พร้อมร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจขยายผลเพิ่มเติม ล่าสุด พบเด็กหญิงผู้เสียหายต๋อนนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่ราย ตี้ถูกพระเจ้าอาวาสรูปนี้ทำอนาจาร <sighs> วงก๋านผ้าเหลืองเนาะ บ่แผ่วแต๊ๆ เลย ฮู้ว่าบ่ดี ตั๋วเป๋นพระ ก็ยังจะเยียะอยู่ อันนี้ก็เจ้าอาวาสนะ บาปบ่แป๊บุญแต๊ๆ เลยอะ คนบ่ดีอะ ก็ตึงอยู่ในผ้าเหลืองบ่ได้ ใค่ว่าแฮงๆ ตะ เจ้า ถ้าชอบก๋านเม้าท์มอยของป้าแตง ป้าแตงก็ขอกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อป้าแตงตวยเน่อเจ้า วันนี้ป้าแตงขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า